มดมด เสียงกล้าตะโกนเรียกเมียจากหน้าห้องครัว ข้าวหมดถังแล้ว มดเดินออกมาพร้อมผ้ากันเปื้อน หน้าตาเบื่อโลก ไม่มีมือหรือไงฮะ กล้าไม่พูดอะไร เดินออกไปยกถังข้าวเอง เงียบเหมือนเดิม พอมดเดินกลับเข้าครัวก็บ่นอุบ อยู่กันมา5 ปีไม่เคยได้ยินคำว่ารักสักคำ ถึงวันเกิดก็เงียบ ถึงวันครบรอบก็เฉย มีแต่เงียบกับเงียบ แต่แปลก กลับบ้านดึกแค่ครั้งเดียว พรุ่งนี้ตื่นมาเจอของกินโปรดวางไว้บนโต๊ะ ซื้อเสื้อใหม่มาใส่ ไม่พูดว่าชอบ แต่ตอนเย็นเห็นเอาเสื้อไปตากให้ มดยืนเกาหัว ไอ้คนแบบนี้เรียกว่ารักไหมวะ แล้วก็ถอนหายใจยาว กลางคืนมดนั่งดูละครอยู่คนเดียว กล้านั่งเหลาไม้ไผ่เงียบๆอยู่หน้าบ้าน พี่กล้าเคยคิดถึงมดบ้างไหม มดตะโกนถามไปทั้งที่ไม่คาดหวังคำตอบ กล้าหยุดมือแล้วพูดเบาๆก็คิด แต่มดไม่ได้ยินเพราะเสียงทีวีดังกว่า มดลุกขึ้นเดินไปปิดทีวี หันไปถามใหม่ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ กล้าหันหน้าหนี ไม่มีอะไร แล้วก็ลุกเดินเข้าครัวเฉย มดยืนงงในใจ นี่มันพูดไม่เป็นหรือกลัวคำว่ารักจะกัดเหรอวะ วันไหนมดป่วย กล้าก็ไปซื้อยาให้โดยไม่บอก แถมต้มโจ๊กเงียบๆไว้รอ วันไหนมดเหนื่อย กล้าก็ล้างจานแทน แต่ไม่เคยพูดว่าพักเธอเดี๋ยวล้างให้ ทุกอย่างที่กล้าทำไม่มีคำพูด มีแต่การกระทำ แต่มดเริ่มเหนื่อย เหนื่อยกับการเดาใจ เหนื่อยกับความเงียบ บางทีผู้หญิงก็ไม่ได้อยากได้ของแพง แค่อยากได้ยินคำว่ารักให้ชื่นใจบ้าง คืนนั้นมดนั่งน้ำตาซึมอยู่ในห้อง ขณะที่กล้านั่งเย็บมุ้งอยู่ข้างนอก เงียบเหมือนเดิม ต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเอง แต่ใครจะรู้ว่าในความเงียบของกล้า มันเต็มไปด้วยความรักที่พูดไม่เป็น และในความน้อยใจของมด มันเริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ จนใกล้จะล้นใจ เมียก็บ่นผัวก็เงียบ บ้านนี้ไม่มีคำว่ารัก แต่บางทีสิ่งที่น่ากลัวกว่าไม่รัก คือการไม่พูดอะไรเลย และมดเริ่มรู้สึกว่า เธออาจจะอยู่กับคนที่ไม่รักเธอจริงๆก็ได้ เช้าวันนี้แดดร้อนตั้งแต่ตี 5มดลุกขึ้นมาทำกับข้าวด้วยอารมณ์ไม่ดี เพราะผัวยังเงียบเหมือนเดิม เสียงแม่ผัวเดินมาจากท้ายบ้าน วันนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอลูก มดยิ้มแห้งๆแล้วพยักหน้า แม่ผัวยืนเท้าสะเอว หันไปมองลูกชายที่นั่งต้มข้าวหมูให้หมาแล้วพูดดังๆ กล้าเองจะเก็บคำว่ารักไว้ให้หมากินเหรอไอ้ลูกบื้อ มดสะดุ้งแล้วรีบหันไปมองกล้า กล้าหันมาทำหน้านิ่งไม่ตอบแม่แล้วก็หันไปคนหม้อต่อ แม่หัวเราะฮือๆดูมันสิทำเป็นเงียบเหมือนหลวงตาเข้ากรรม มดยิ้มเจื่อนๆแต่ข้างในมันปริ่มไปด้วยน้ำตาเหมือนอะไรบางอย่างกำลังจุกอยู่ในอก สายสายกล้าหิ้วฟืนเข้าบ้านมดถามเบาๆจะกินข้าวเลยไหม กล้าแค่พยักหน้าแล้ววางฟืนลง ไม่มองหน้าไม่พูดอะไร มดเริ่มหมดความอดทน อยู่กันมาตั้งนานพูดกับเมียบ้างไม่ได้หรือไง กล้าหยุดนิ่งหันมามองมดแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่พูดอะไรอยู่ดี แม่ผัวเดินเข้ามาทันพอดี อะไรกันเนี่ยจะกินข้าวหรือจะกินหัวกัน มดตะโกนลั่นหนูเหนื่อยแล้วแม่ อยู่กับคนเงียบๆเหมือนอยู่กับหุ่นไม้ กล้าเงียบอีกตามเคยแต่เดินออกไปหน้าบ้านเงียบๆมดน้ำตาไหลพูดดีๆสักคำยังไม่มีเลย ทุกวันมีแต่เสียงหม้อเสียงตะหลิวเสียงตีนตัวเอง แม่ผัวพยักหน้าลูบหลังมดเบาแม่เข้าใจลูกเอ้ยคนแบบมันนะ ต้องให้ฟ้าผ่าใส่ถึงจะพูดอะไรได้ คืนนั้นมดนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียวใจมันแน่นเหมือนจะระเบิด จู่ๆก็เห็นกล้าเดินเข้ามามือถือค้อนกับตะปูไปซ่อมรั้วหลังบ้านมา มดทำหน้างง แล้วทำไมต้องซ่อมตอนนี้ กล้าไม่หันมามอง เมื่อเช้าเธอลืมปิดช่องรั้วไว้มันอันตรายหมาจะหลุดออกไป มดยืนนิ่งใจมันสั่นแบบบอกไม่ถูกแต่ปากยังแข็งไม่ต้องมาทำดีถ้ายังพูดไม่เป็น กล้ายืนนิ่งแล้วพูดเบาๆฉันพูดไม่เก่งแต่ฉันดูแลได้ มดน้ำตาร่วง แต่ฝืนหันหลังเดินเข้าบ้านข้างในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมคนบางคนถึงพูดแค่คำว่ารักไม่ได้ทั้งที่การกระทำมันชัดเจนจนเกินพอ แต่ถึงกระนั้นคนเราก็ยังต้องการได้ยินคำพูดดีแค่บ้างก็ยังดี แม่ผัวเดินเข้ามาพร้อมผ้าเช็ดตัว กล้าเอ๋ยถ้ารักเมียก็หัดพูดมั่งนะลูกอย่าให้แม่ต้องบ่นแทนทุกวัน กล้าเงยหน้ามองแม่แล้วตอบสั้นๆแม่ก็พูดเก่งอยู่แล้วนี่ แม่ตะโกนใส่หน้าเอ็งน่ะมันปากแข็งแต่ใจนิ่มแล้วก็เดินเข้าบ้านไปหัวเราะไป มดยืนพิงประตู น้ำตาซึมแต่ก็ยิ้มออกมาได้นิดหน่อย แค่คนข้างๆเริ่มขยับ มันก็พอมีหวังแล้ว สายลมพัดแรงในเย็นวันหนึ่ง ฝุ่นจากถนนลูกรังปลิวฟุ้งเข้าบ้าน มดกำลังเก็บผ้าอยู่หลังราว เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดังมาแต่ไกล จอดหน้าบ้านพร้อมเสียงเบรกแหลมๆ คนขี่ถอดหมวกกันน็อกออก หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน มดยืนงงอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่ชายคนนั้นจะพูดขึ้น ไม่คิดว่าจะเจอเธอที่นี่มด มดขมวดคิ้ว คิวเหรอ เขายิ้มกว้าง ใช่เราเองคิวสมัยม.ปลายนั่นแหละ กล้ายืนอยู่ในครัว ได้ยินเสียงแว่วแววหยุดมือจากการล้างผักแล้วแอบชะโงกมอง อยู่ที่ไหนมาตั้งนาน มดถามเสียงเบา ทำสวนอยู่ใต้นะเพิ่งย้ายกลับมาอยู่กับแม่ คิวยิ้มตาหยี เธอยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ไม่อยากเชื่อว่าจะมีลูกแล้ว มดหัวเราะแห้งๆ ยังไม่มีลูกหรอก คิวพยักหน้าดีแล้ว ยังไม่สาย กล้าได้ยินทุกคำ มือเริ่มกำช้อนแน่นขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไม่พูดอะไร พี่คิวมาทำอะไรแถวนี้เหรอ มดถามต่อ จะมาทำสวนแถวนี้เลย ดีเลยจะได้เจอกันบ่อยๆ กล้าเดินออกมาจากครัว เดินผ่านทั้งสองคนโดยไม่พูดอะไร หยิบขวดน้ำแล้วกลับเข้าไปเงียบๆ มดหันไปมองตามแล้วพูดกับคิว ผัวฉันเองคนขี้เงียบแห่งปี คิวยิ้มเอียงเอียง โชคดีที่ฉันขี้คุย มดยิ้มตามแต่ในใจมันตีกันยุ่ง ตอนเย็นนั่งกินข้าวกันสามคน กล้านั่งกินเงียบๆไม่มองหน้าใคร มดยิ่งใหญ่ยิ่งสนุก พี่คิวรู้ไหมฉันทำกับข้าวไม่เก่งเท่าแม่พี่กล้า แต่ดีกว่าเขาที่ทำกับข้าวไม่เคยพูดขอบคุณเลย คิวยิ้มขำ เธอยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ กล้าเงยหน้าขึ้นทันทีแต่ไม่พูด มดแอบเหลือบมองกล้า เห็นมือที่กำช้อนแน่นจนขาว ใจก็แอบสะใจนิดๆ กินข้าวเสร็จคิวขอตัวกลับ มดยกมือไหว้ส่ง ไว้เจอกันใหม่นะพี่คิว คิวหันมายิ้ม แน่นอนเจอกันแน่ แล้วขี่รถออกไปในยามเย็น กล้าลุกขึ้นทันที ไม่พูดไม่จาเดินออกไปล้างจานที่หลังบ้าน มดเดินตามไปยืนพิงเสา ไม่ถามเลยเหรอว่าใคร กล้าเงยหน้ามามองแค่แวบเดียว แล้วพูดสั้นๆ แฟนเก่าใช่ไหม มดพยักหน้า ใช่แล้วจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ กล้าตอบนิ่งๆ จะให้พูดว่าอะไร มดขึ้นเสียง จะพูดอะไรก็พูดมาสักที กล้าไม่พูดอะไรอีก หันกลับไปล้างจานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในแววตานั้น มดเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือความไม่พอใจที่เก็บไว้แน่น มดยิ้มมุมปากเบาๆ แล้วเดินกลับเข้าบ้านเงียบๆ ในใจนึกถึงคำพูดของคิว กับสายตาของกล้า แล้วรู้สึกได้ว่าเรื่องนี้กำลังจะไม่ธรรมดา มดยืนส่องกระจกอยู่หน้าบ้าน ปัดแก้มเบาๆแล้วทาลิปแดงนิดๆ แม่ผัวแซวจากในครัว วันนี้ทำไมสวยผิดปกติลูก มดยิ้มหวานก็แค่อยากให้หน้าตาดีบ้าง กล้าเดินผ่านมาพอดี หยุดมองแวบหนึ่ง แต่ไม่พูดอะไรตามเคย ตอนสายคิวขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านอีกแล้ว คราวนี้ใส่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงขาก๊วยดูดีเลย หวัดดีมดวันนี้ว่างไหมไปเดินดูสวนกับพี่ไหม มดยิ้มกว้างว่างจ้าไปสิ กล้านั่งสับไม้ฟืนอยู่ตรงมุมบ้าน หยุดมือทันทีที่ได้ยินเสียง เอาอย่างนี้ไหมคะ พี่คิวกินข้าวที่นี่ก่อน เดี๋ยวมดทำกับข้าวให้ คิวพยักหน้าทันที มดยืนหั่นผักยิ้มอยู่หน้าครัว กล้ามองเงียบๆแล้วก็เดินออกไปจากบ้านโดยไม่พูดสักคำ คิวนั่งคุยจ้อกับแม่ผัว เรื่องสมัยเรียนเรื่องสวนเรื่องปลูกผักหัวเราะกันเสียงดัง พอกล้ากลับมา ก็แบกถุงปุ๋ยเข้ามาวางแรงๆหน้าครัว เสียงดังปังจนทุกคนเงียบ มดหันไปพูดเบาๆ กลับมาทำไมเร็วนักล่ะพี่ กล้าไม่ตอบเดินไปที่ยุ้งข้าวทันที คิวกระซิบเบาๆ พี่ว่าผัวเธอคงไม่ค่อยปลื้มพี่เท่าไหร่ มดยิ้มมุมปาก เขาไม่พูดอะไรหรอกเขานิ่งเป็นหลวงพ่อไปแล้ว ตอนเย็นมดเดินออกไปหน้าบ้านกับคิว แกล้งคุยเสียงดังให้กล้าได้ยิน ตอนนั้นพี่คิวบอกจะพาไปเที่ยวทะเลยังจำได้อยู่เลยนะ จำได้สิ มดใส่เสื้อยืดลายหมีนั่นน่ารักมาก กล้านั่งลับมีดอยู่เงียบๆ แต่จ้องมองทั้งสองคนไม่วางตา มือจับมีดแน่นจนเส้นเอ็นขึ้น คิวยิ้ม ยังอยากไปอยู่ไหมล่ะเราไปกันสองคนก็ได้ มดยิ้มตอบแบบไม่คิดมาก จู่ๆกล้าก็วางมีดลงเสียงดัง ลุกขึ้นเดินมาจอดรถไถหน้าบ้านเสียงดังสนั่น มดตกใจ จะเอารถไถออกไปทำไมตอนนี้ กล้าตอบเสียงนิ่ง จะไปไถทิ้งไอ้ความเยอะของบางคน แม่ผัวโผล่มาแต่ไกล ไอ้กล้าเองพูดกับเมียดีๆหน่อย กล้าไม่สนใจ สตาร์ทรถไถแล้วขับออกไปทันที เหมือนจะประกาศว่าไม่พอใจสุดขีด คิวยืนมองแล้วหัวเราะเบาๆ อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย มดถอนหายใจเฮือกใหญ่ คืนนั้นกล้าไม่พูดกับใคร กินข้าวเงียบๆแล้วเดินไปนอนที่ศาลาหน้าบ้าน มดยืนมองจากหน้าต่าง ใจมันรู้ว่าเขาหึงแน่ๆ แต่ก็ยังไม่พูดอะไรให้ชัด ในความเงียบของกล้า มันเริ่มไม่ใช่แค่เงียบเฉยๆอีกต่อไป มันคือพายุที่ซ่อนอยู่ในใจ รอวันจะระเบิดออกมา เช้าวันอาทิตย์ แดดแรงเหมือนใจคน บ้านเงียบผิดปกติ มดนั่งอยู่หน้าครัว ข้างๆหม้อแกงที่ยังไม่จุดเตา สายตามองไกลไปจนสุดรั้ว กล้านั่งผูกเชือกอยู่หน้าบ้าน เงียบเหมือนเดิม มีแต่เสียงนกกับลมเท่านั้นที่ดัง แม่ผัวเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าผักในมือ วางปังลงบนโต๊ะแล้วพูดเสียงดัง วันนี้แม่จะถามอะไรตรงๆสักที มดสะดุ้งนิดๆ กล้าหันมามองทันที กล้าเองรักเมียเองไหม เสียงแม่ดังพอให้ได้ยินกันทั้งบ้าน กล้านิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาไม่มองใครเลย ก่อนจะพูดเสียงนิ่งแต่ชัด แล้วถ้าไม่รักจะให้มันล้างตีนให้ทุกวันเหรอแม่ มดเงยหน้าทันที น้ำตาเอ่อแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาแบบนั้น แม่ผัวหัวเราะเสียงดัง เออ พูดเป็นกับเขาด้วยเว้ย กล้าก้มหน้าเหมือนเขิน แล้วเดินไปนั่งแกะถั่วเงียบๆที่มุมบ้าน มดนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ ก่อนจะลุกไปนั่งข้างๆแล้วพูดเบาๆ ทีหลังพูดอีกก็ได้นะ ไม่ต้องรอให้แม่ถาม กล้ายิ้มมุมปากนิดๆ แล้วพูดเบาๆ พูดแล้วมันเขิน มดยิ้มกลับทั้งน้ำตา หัวใจมันอุ่นแบบบอกไม่ถูก เหมือนรอมานานมากกับคำแค่นั้น ตอนบ่ายทั้งบ้านช่วยกันถอนหญ้าในสวน กล้าเดินไปตัดหญ้าให้มดโดยไม่ต้องบอก แม่ผัวนั่งมัดผักหัวเราะเบาๆ แค่พูดคำเดียวเมียก็ยิ้มได้ทั้งวันแล้วไอ้ลูกบื้อ มดยิ้มอายๆ แล้วหันไปพูดกับกล้า จะให้ล้างตีนอีกไหมวันนี้ กล้าหัวเราะเบาๆแล้วส่ายหัว วันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวล้างเอง มดยืนมองผัวด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนไป แต่เพราะเขากล้าพูดออกมาสักที แค่คำพูดไม่กี่คำ ก็เหมือนเปิดประตูในใจที่ปิดมานาน มดรู้แล้วว่าผัวเงียบๆแบบกล้า ไม่ได้แปลว่าไม่มีหัวใจ แค่เขาไม่รู้จะพูดยังไง และกลัวว่าพูดไปแล้วจะทำให้ดูไม่แข็งแรงพอ แต่วันนี้คนแข็งๆคนนั้นได้พูดแล้ว และมันชัดยิ่งกว่าคำว่ารักทุกคำบนโลก ฟ้ามืดตั้งแต่ยังไม่5 โมง ลมแรงเหมือนจะพัดเอาหลังคาบ้านปลิว เสียงฟ้าร้องดังระงมไปหมด มดไม่ได้อยู่บ้าน ไปเยี่ยมแม่ที่อีกตำบลตั้งแต่เช้า กล้าอยู่ดูแลบ้าน กล้านั่งอยู่ในครัว เช็คหน้าต่างทุกบานให้แน่นหนา เตรียมเทียนไว้เผื่อไฟดับ ฝนเริ่มตกหนักลงเรื่อยๆ เสียงน้ำฝนกระทบหลังคาดังไม่หยุด ฟ้าลั่นจนหมาเห่าทั้งซอย ตอนเกือบ2 ทุ่ม มีเสียงเคาะรั้วดังขึ้น กล้าเปิดไฟออกไปดู ไอคิวยืนเปียกโชกอยู่หน้าบ้าน เสื้อเปียกน้ำแนบตัว พอจะมีที่หลบฝนไหมพี่ กล้ามองนิ่งๆ ก่อนพูดสั้นๆ ในยุ้งข้าวว่างไปนั่งตรงนั้น คิวพยักหน้า เดินลุยน้ำไปนั่งที่มุมยุ้งข้าว กล้านั่งเงียบในครัวต่อไม่ได้ปิดประตู เสียงฟ้าผ่าสว่างวาบ ตามด้วยสายฝนที่แรงขึ้นจนหน้าต่างสั่น คิวตะโกนมาจากยุ้งข้าว ไฟบ้านพี่จะดับไหมเนี่ย กล้าไม่ตอบ หยิบไฟฉายไปวางไว้ให้ที่หน้าประตู คิวเดินมาหยิบไฟฉาย ก่อนพูดเสียงเข้ม มดไม่อยู่เหรอพี่ กล้าตอบเสียงเรียบ ไม่อยู่ คิวยิ้มมุมปาก ดีเลยงั้นจะได้คุยกันหน่อย กล้านั่งนิ่ง ฟังอยู่แต่ไม่มองหน้า คิวพูดต่อทันที ยังรักมดอยู่ไหมพี่หรือแค่เคยชินไปแล้ว กล้ากำมีดที่อยู่ในมือแน่นขึ้น ถามจริงๆ ถ้ามดเลือกกลับมาอยู่กับฉันจะยอมไหม คิวทิ้งคำถามไว้กลางสายฝน กล้าลุกขึ้นช้าๆ เดินออกไปหาคิว ยืนมองหน้าชายตรงหน้าที่ไม่เคยกลัวอะไร อย่ามาอาศัยบ้านคนอื่นอยู่ มึงออกไปเลยนะ น้ำเสียงนิ่งแต่หนัก คิวหัวเราะเบาๆ หรือมึงกลัวว่าเมียมึงจะกลับมาเจอกู กล้าผลักคิวออกไปกลางฝน กูไม่กลัวใครแต่กูไม่ให้ใครเหยียบใจเมียกูอีก คิวยืนมองนิ่งๆ ก่อนจะหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก กล้ายืนมองฝนที่ตกไม่หยุด ก่อนจะปิดประตูลงช้าๆ ใบหน้าเปียกทั้งน้ำฝนและเหงื่อ คืนนั้นฝนตกทั้งคืน แต่ใจของกล้ามันเหมือนได้ระบายอะไรบางอย่างออกไป บางครั้งคนเราก็ไม่ได้ต้องพูดเยอะ แค่แสดงให้เห็นว่าใครคือคนที่เขาจะไม่ยอมเสียไป เช้าอีกวันฟ้าเปิดแล้ว ฝนหยุดตกตั้งแต่ตี 5มดนั่งรถสองแถวกลับบ้านตั้งแต่ฟ้ายังสลัว ใจมันหวิวหวิวเหมือนรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น พอถึงหน้าบ้าน เห็นเศษใบไม้กับกิ่งไม้เกลื่อนเต็มลาน หลังคามุมหนึ่งปลิวหายไปแผ่นหนึ่ง มดเดินเร็วเข้าไปในบ้าน เจอกล้ากำลังนอนขดอยู่ ห่มผ้าขาดขาดแค่ครึ่งตัว นี่ไปนอนตากฝนมาหรอ มดเขย่าตัวเบาๆ กล้าลืมตาขึ้นช้าๆแล้วลุกนั่ง เมื่อคืนคิวมันมาหลบฝน กล้าพูดสั้นๆไม่สบตา มดขมวดคิ้วทันที แล้วมันไปไหนแล้ว กล้าตอบสั้นเหมือนเดิม ฉันไล่มันไปแล้ว มดยืนนิ่ง เหลือบไปเห็นรอยเลือดจางๆตรงขอบประตู ใจกระตุกวูบ เลือดใคร กล้านิ่งไปครู่หนึ่ง แค่โดนเศษไม้เกี่ยวไม่เป็นไร มดย่อตัวลง ดึงแขนเสื้อกล้าขึ้น เห็นรอยข่วนยาวเป็นทางยังไม่แห้งดี ไอ้คิวมันทำหรอ กล้ายังเงียบ แต่สายตาบอกหมดทุกอย่าง แม่ผัวเดินมาจากครัวพอดี เห็นมดยืนหน้าเครียดก็รีบบอก เมื่อคืนมันทะเลาะกันเรื่องเอ็งนั่นแหละลูก ไอ้กล้ามันไล่ไอ้คิวออกไปทั้งที่ฝนยังตกหนัก มดนิ่งไปนาน มือเย็นเฉียบ ใจมันรู้สึกหนักขึ้นทุกวินาที แล้วทำไมไม่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรก กล้าพูดเบาๆ เพราะไม่อยากให้เธอไม่สบายใจ มดนั่งลงข้างๆ เอาผ้าขนหนูซับแขนให้กล้าเบาๆ ไม่พูดอะไรต่ออีกเลย ตอนบ่าย กล้าไปเก็บเศษกระเบื้องบนหลังคา มดยืนเฝ้าดูจากข้างล่างอย่างเงียบๆ แม่ผัวเดินเข้ามาใกล้ๆ กระซิบกับมดเบาๆ เขารักเอ็งมากลูก แค่ไม่รู้จะพูดยังไงเท่านั้นเอง มดยิ้มบางๆ แล้วหันไปตะโกนขึ้นหลังคา อย่าทำเป็นฮีโร่คนเดียวได้ไหม กล้าหันลงมามอง ยิ้มจางๆแล้วตอบแล้วจะให้ทำไงก็ใจมันพาไป คืนนั้นทั้งบ้านกินข้าวพร้อมหน้า กล้าเงียบเหมือนเดิม แต่มดรู้ว่าเงียบแบบไหน มันไม่ใช่ความเฉยชาอีกต่อไป แต่มันคือความรักที่พูดไม่เก่ง มดรู้แล้วว่า บางคนอาจไม่มีคำหวาน แต่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์และยืนหยัดอยู่ข้างเธอเสมอ แม้จะไม่พูดว่ารักทุกวัน แต่กล้าก็แสดงให้เห็นในแบบของเขา ตอนเย็นวันหนึ่ง มดกำลังนั่งเด็ดผักอยู่ข้างบ้าน มือหยุดนิ่งทันทีเมื่อโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อที่โชว์บนหน้าจอ คือชื่อที่เคยอยู่ในใจมานาน คิว มดลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดรับสายแบบไม่พูดอะไร มด พี่เอง เสียงจากปลายสายเบาแต่จริงใจ พี่จะไปแล้วนะ มดยืนนิ่ง ใจมันเหมือนถูกกดทับ แต่ปากยังนิ่งพอจะเอ่ยคำ จะไปไหน คิวตอบเร็ว กลับใต้กลับไปดูสวนพ่อแม่ ก่อนกลับเลยอยากบอกอะไรหน่อย มดยังคงเงียบไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ ถึงจะไม่ได้อะไรกลับมา แต่พี่ก็ยังรักมดอยู่ ถ้าวันไหนเขาทำให้มดเสียใจ มดกลับมาหาพี่ได้เสมอ มดนิ่งจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ใจมันสั่นแบบไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ประโยคสุดท้ายนั้นทำให้มดตาสั่นทันที ขอให้มดมีความสุข แค่นั้นพี่ก็พอใจแล้ว แล้วสายก็ตัดไปอย่างเงียบงัน มดวางโทรศัพท์ลง เดินเข้าไปในครัวช้าๆ ใจมันหนักเหมือนจะระเบิด กล้านั่งซ่อมไม้กวาดอยู่ตรงมุมห้อง เงยหน้าขึ้นมองภรรยาเพียงแวบเดียว ใครโทรมา เสียงกล้านิ่งแต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่บอกไม่ออก มดไม่ตอบ เดินไปหากล้าช้าๆ แล้วกอดเขาจากด้านหลังแน่นๆ กล้านิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเสียงเบา ฉันยังไม่ได้อาบน้ำนะเหม็นนะ มดพูดเสียงเบา จะให้กอดไหมล่ะ หรือจะให้รออีก10 ปี กล้าก้มหน้าลงแล้วพูดเสียงเบาแทบไม่ได้ยิน ไม่ต้องรอแล้วกอดเลย คืนนั้นเงียบกว่าทุกคืน ไม่มีใครพูดอะไรอีก แค่หัวใจสองดวงที่แนบชิดกัน มดนอนมองเพดาน ใจยังคิดถึงคำพูดของคิวอยู่บ้าง แต่มือก็จับมือกล้าแน่นไม่ยอมปล่อย บางครั้งคนที่เคยทำให้ใจหวั่นไหว ก็แค่ผ่านมาเตือนให้เรารักคนที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น ไม่ใช่เพราะอีกคนไม่ดี แต่เพราะเราเลือกแล้วว่าจะยืนข้างใคร กล้าไม่ได้พูดหวาน ไม่ได้โรยกลีบกุหลาบให้เดิน แต่เขาอยู่ตรงนี้เสมอ ในวันที่แดดแรง หรือวันที่ฝนตกหนักที่สุด และมดก็รู้ว่าเธอเลือกถูกแล้ว สายลมเย็นพัดเข้ามาในเช้าวันหนึ่ง มดยืนตากผ้าอยู่หลังบ้าน มือรีดผ้าแต่ใจลอย กล้าเดินถือเสียมผ่านหน้าบ้านไป หยุดมองเมียแวบหนึ่ง แล้วเดินต่อไปเงียบๆ แม่ผัวนั่งตำพริกอยู่ที่ชาน มองลูกชายแล้วส่ายหัวเบาๆ ไอ้กล้ามันยังเป็นมัน ตอนสายมดเอาผ้ามาเก็บในบ้าน เดินผ่านกล้าที่นั่งซ่อมมุ้งลวด หยุดมองเขานานกว่าปกติ กล้ารู้ว่ามีคนมอง แต่ไม่เงยหน้าขึ้น แค่พูดเบาๆโดยไม่หันมา อย่าหนีไปไหนอีกนะต่อให้เอ็งเฉยฉันก็อยู่ไม่ได้แล้ว มดยืนนิ่งไปครู่ใหญ่ใจมันสั่นวูบแบบไม่ต้องมีลมพัด พูดใหม่อีกทีได้ไหม เสียงมดเบาจนแทบไม่ได้ยิน กล้าวางคีมในมือ หันมามองหน้าเมียตรงๆแล้วพูดซ้ำอีกครั้งช้าๆ อย่าหนีไปไหนนะต่อให้เอ็งเฉยฉันก็อยู่ไม่ได้แล้ว มดน้ำตาซึมทันทีไม่คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ไม่ใช่แค่พูดแต่มองตากันด้วย กล้าลุกขึ้นเดินไปหยิบผ้าห่มในบ้านแล้วเอามาคลุมไหล่ให้มด อยู่กับฉันตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน เสียงไม่ดังแต่ชัดทุกคำ แม่ผัวเดินออกมาจากครัวพอดี เห็นฉากตรงหน้าก็ยิ้มกว้างพูดเสียงดังลั่น เวรละพรุ่งนี้ฝนตกแน่ลูกข้าพูดหวานแล้ว มดหัวเราะทั้งน้ำตาส่วนกล้าก็ยืนยิ้มเขินอยู่เงียบๆตอนเย็นทั้งบ้านนั่งกินข้าวพร้อมหน้ามีกับข้าวสามอย่างน้ำพริกหนึ่งถ้วย กล้าตักกับข้าวให้มดไม่ต้องมีคำพูดแต่มดรู้ว่าใจเขาให้หมดแล้ว แม่ผัวนั่งเคี้ยวข้าวไปหัวเราะไป บ้านนี้ถึงจะไม่มีดอกไม้แต่ก็มีผัวพูดหวานแล้วนะเอง มดยิ้มเขินๆแล้วหันไปพูดกับกล้า พรุ่งนี้พูดอีกได้ไหมอยากฟังทุกวันเลย กล้ายักไหล่เบาๆเดี๋ยวค่อยคิดก่อนมันเขิน แต่มือยังตักข้าวให้ไม่หยุด ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าใจเขาเปลี่ยนไปแล้ว บางครั้งคำพูดแค่ไม่กี่คำ ก็ซ่อมหัวใจคนข้างๆได้มากกว่าการทำดีพันครั้ง มดรู้แล้วว่าผัวคนนี้ถึงจะปากแข็งแต่ใจไม่เคยห่าง และวันนี้เขากำลังค่อยๆหัดพูดเพื่อรักษาคนที่เขารักไว้ หลายเดือนผ่านไปบ้านหลังเดิมยังคงเรียบง่าย แต่มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว กล้าเริ่มพูดมากขึ้นถึงจะยังไม่หวานจัดแต่ก็ไม่เงียบเหมือนเมื่อก่อน เช้าตื่นมาเขาจะถามว่าอยากกินอะไร เย็นกลับมาจะถามเหนื่อยไหมวันนี้ มดยิ้มทุกวันเหมือนหัวใจมันเบากว่าเดิมไม่ต้องคอยเดาไม่ต้องคอยห่วง แม่ผัวยิ่งยิ้มกว้างกว่าใครบอกใครต่อใครในตลาดลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วเด้อ มดยืนขายผักหน้าบ้าน กล้านั่งเย็บแผลอยู่ข้างๆมือขยับแต่ปากก็พูดไม่หยุด เธอจำได้ไหมตอนเราแต่งกันฉันลืมเอาดอกไม้ให้เธอมดหัวเราะ ตอนนี้ก็ยังไม่สาย กล้าหยิบดอกเข็มดอกหนึ่งที่แอบซ่อนไว้ยื่นให้เมียกลางแดดเปรี้ยงถือว่าไถ่โทษแล้วกัน มดรับมาแล้วพูดเบาๆนี่ถ้าใครเห็นคงไม่เชื่อว่าผัวฉันพูดหวานได้ กล้ายิ้มแล้วตอบก็พูดไม่บ่อยไงจะได้ดูมีค่า คืนนั้นทั้งบ้านกินข้าวพร้อมกัน เสียงหัวเราะดังสลับกับเสียงจานกระทบกัน แม่ผัวพูดขึ้นกลางวงข้าว นี่ถ้าเมียเองท้องนะข้าจะตั้งชื่อให้ว่าคำหวานเลย มดหน้าแดง ส่วนกล้าก็สำลักข้าวแทบลุกไม่ขึ้น แม่พูดอะไรเนี่ย กล้าบ่นเบาๆแต่หน้าแดงเหมือนโดนแดดเผา หลังมื้อเย็นมดยืนเก็บจาน กล้าเดินเข้ามาช่วยเงียบๆเหมือนเคย แต่วันนี้เขาหยุดมือแล้วพูดเบาๆ ถ้าเอ็งยังอยู่ฉันก็ไม่ต้องพูดบ่อยหรอกเพราะใจมันรู้กันแล้ว มดยืนนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนยิ้มแล้วตอบ ฉันจะอยู่จนแกไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ กล้ายิ้มมุมปาก ยื่นมือมาจับมือเมียแน่นๆ ทั้งบ้านเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนแม่ผัวจะตะโกนจากหลังบ้าน เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องขอหวยจากลูกข้าละมั้งพูดหวานอีกแล้วโวย เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันทั่วบ้าน ทั้งแม่ทั้งผัวทั้งเมีย เหมือนความเงียบเมื่อก่อนมันละลายหายไปหมด สุดท้ายแล้วคนที่ปากแข็งที่สุดก็กลายเป็นคนที่รู้วิธีพูด ให้คนข้างๆรู้สึกว่ามีค่ามากที่สุด เพราะบางทีไม่ต้องพูดทุกวัน แต่พูดออกมาในวันที่ใช่ก็พอแล้ว